มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel pps Studio ครับ อยู่ด้วยกันกับผมในเกม Red Alert Online ครับ map ออยแบบ หก คนนะฮะ เล่นกันแบบ เอฟ เอฟ เอ ครับผม แต่ว่าเกมนี้ host เขารีบนะ เขาเริ่มเกมมาในขณะที่มีผู้เล่นแค่ สี่ คนนะคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปยึดปั๊มด้านข้างบ้านของเราด้วยนะ มันเป็นช่องว่างครับ ผมดูตอนเขาโหลดเกมมานะ มันเป็นช่องว่างคุณผู้ชมช่องนี้ เราจะยึดเลยฮะ ยึดมันเป็นของเรา แต่ว่าเดี๋ยวเราจะรอสร้างไอ้นี่ก่อนนะ สร้างปั๊มขึ้นมาสามอันก่อนคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราค่อยยึดครับ ผมจะรอให้สร้างปั๊มขึ้นมาก่อน ผมต้องการมีสี่ปั๊มคุณผู้ชม สี่ปั๊มฮะ อันนี้แอบไว้ให้มิดชิด ประตูนี่ปิดไว้ฮะ ไม่ได้แลบอยู่ตรงนี้ครับ ปิดสิวะ สปายมาเลย ไฟฟ้าหมด ปั๊มด่วน มานี่สองคันนะ เตรียมใช้สปาย ให้ว่องให้ไว ให้ว่องให้ไว ไอ้น้อง วางห่างๆกันครับ เวลาแตกจะได้แตกอันเดียวนะ พื้นที่เหลือๆระวังห่างๆได้ไม่เป็นไร เฮ้ย โอเค อุ้ย อะไรอะ อะไรอะ คนช็อตด่วน อะไรอะ จะทำอะไรอะเพื่อน ทำอะไรเพื่อน ทำอะไร มาทำไม ถอยหน่อย คนช็อตช่วยรับ อ้าว มาดิ มาดิ <laughs> มาโต๊ะโต๊ะแล้วก็ไปเหรอ อะไรวะ โต๊ะโต๊ะแล้วแค่นี้แล้วก็ไปเหรอ นี่โอ้ถังเพิ่มขึ้นแล้วนะ เอานะ อยากมามาเลย รถแรกไปรับ damage นะ เปิด map ไปเลย ไม่น้อง พี่เห็นเองแล้วนะ เอาเหรอ เอาเหรอ ซ่านักเหรอ ซ่านักเหรอ หืม ซ่านักเหรอ ไม่มี unit ให้แปลงร่างเลย ไม่มี unit ให้แปลงร่าง ออกมาซ่า ออกมาซ่า แหม มาดิฮะ มาดิฮะ ถ้ายิงก็มาดิฮะ ไม่มี unit ให้ปลอมตัวเลยคุณผู้ชม อะไรกันครับเนี่ย ไอ้หมอนั่นไปเอา spy อะไรตรงนั้นอ่ะ เอ้า ไม่ได้สักตัว ดังนั้น ตั้งงั้นตั้งงั้นนี่ดูพี่นี่ดูพี่มันต้องล่อ damage ไปทางโน้น อันแน่ฉวยโอกาสแหมฉวยโอกาสตอนกูล่อ เออโดนยิงไปดิ โอ้ตายหมดกูก็ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแม่ง หมูคลิกไม่ทันมึงเป็นใครเนี่ยโอ้ย แม่งคลิกไม่ทันคุณผู้ชม เห็นทันนะแต่คลิกไม่ทันนะ บ้าเอ้ย เวรกรรม จ้องแต่จะไปเอา spy เขา ไอ้เหลือง มึงโดนกูแน่ ไอ้สารเลวนี่ เราต้องเอา chopper มาด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไม่มีฐานแม่งเงี้ยเดี๋ยวมันเอา prism มาเราจะรับไม่อยู่คุณผู้ชม ถ้ามันใช้ prism ใช้แล้วต้นไม้แคมป์นี่เดี๋ยวจะรับไม่อยู่เราต้องเอา chopper มาครับ ไว้แบบยิงไกลๆฮะ โอ้โหไอ้สารเลวนี่ มันเล่นเราทีเผลอคุณผู้ชม ตอนตะคลิปออกไม่ได้เกะกะ chopper นั่งเหลี่ยมนี้เลย โอ้โหพลาดครับพลาดอย่างแรง พลาดมหัน พลาดมหันพลาดอย่างแรง เอาเอาเอา นั่งตรงนี้ลูก อืมเจ็บใจฮะ ไอ้เหลืองนี่ไม่จบแน่มึงอ่ะ เดี๋ยวกูจะตามลาวีมึงให้ ไม่ต้องได้ผุดได้เกิดอ่ะกูบอกเลย ขอสัญญาเลยไอ้เหลือง มึงเจอกูแน่ ขอให้สัญญาทำไมมันแหลกงี้วะ โอ้โหคุณพระคุณเจ้าช่วย แหลกเกิน แหลกเกิน What the fuck อะไรครับเนี่ย เอ้ามันแปลงมันปลอมตัวเป็นเราซะแล้ว โอ้ยเราก็จะไปปลอมตัวเป็นเขาสักหน่อย เอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันแหลกจังวะ อือหือ เออหายสักที อืมโหมันปลอมตัวเป็นเราอะ ทำไงดีฮะคุณผู้ชม ทำยังไงดีทำยังไงดี ผมต้องไปล้างแค้นไอ้เหลืองให้ได้ครับ ไม่งั้นนอนไม่หลับคืนนี้ อ๋อมันโดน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 ฝูงแมลงวันจัดการอยู่ มันโดนฝูงแมลงวันเอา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 นี่ออกมาหาใครเนี่ยไปไหนอะจะไปไหนอะ อย่าบอกว่ามาหาผม ไม่เอานะเพื่อน เอา chopper มาหน่อยดีกว่า เราต้องไปยิงบ้านไอ้แดงให้แตกเว้ยแล้วก็ให้มันมี unit คนออกมา เราจะได้ปลอมตัวได้จะได้ไม่พลาดอีกครับ นี่ไปถล่มมันซะ ไอ้เหลืองได้ยศแต่วะ หรือว่าเก็บกล่องวะ เดี๋ยวยิงไปท่านแลบมัน เอาจะมาจะมาจะมาเฉยแล้วมันจะเข้าได้ไหมแล้วนั่นน่ะ จะเข้าได้ไหมเอาเจ้า spy เจ้า spy วาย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 กูเห็นกูเห็น <laughs> แม่งมายืนอยู่สองตัวกูเห็น กูเอาบ้างกูเอาบ้าง กูเอาบ้าง มาเต็มตัวได้เลยเพื่อน นี่นั่งตรงนี้นั่งเป็นแนวนั่งเป็นแนว นั่งไปเพื่อนเออมามา เดี๋ยวมึงจะได้รู้สำนึก เบอร์สามอะแล้วยิงแมทแลบทิ้ง เอาโอ้โหปลอมไม่ทันอีก อีกยิงตรงนี้อ่ะ เออโดนอยู่ ไม่เป็นไรโอ้ยแจ๋ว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 สามยศกลับมาบ้าน สามยศกลับมาคุ้มกันที่บ้านครับ เดี๋ยวรอแตกแล้วเดี๋ยวเราใช้สปายปลอมตัวคุณผู้ชม รอมันแตกแป๊บ เหลืองมึงโดนกูแน่เดี๋ยว รอเลย มา เอาฐานแม่มันซะก่อนไหม เอาไหม เอาฐานแม่มันซะก่อนไหมแม่งมีสามสี่อัน โอ้ยนี่ก็มาอีก กูยุ่งอยู่เนี่ย รอแป๊บ หยิบบัตรคิวหน่อยดิว่าโอ้ย นั่งแม่งในบ้านเนี่ยโอ้มันนั่งในระยะพิซึมก็อีกกู <laughs> คือพูดไว้แท้ๆว่าชอปเปอร์ที่นั่งหน้าพิซึมอ่ะ มันไม่รอดแต่เราก็ทำซะเองอ่ะ มา มา กูมาละ กูมาละ เรียบร้อยเพื่อนขอบใจมาก ชอปเปอร์เอ้ยโอปะมาด่วนเร็ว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 ขี่รอบมาแล้ว มาด่วนเร็วเร็ว เร็วเร็วคนช็อตไปข้างหลังเร็วเร็ว เอาดิเอาดิเอาดิกูมีโปป้าสามบ้างนะว้ยกูมีสามบ้างนะว้ย <laughs> กูมีสามบ้างนะว้ยมาดิวะ เข้าได้เหรอวะเข้าได้เหรอวะเข้าได้เหรอวะ ไม่ไหวแล้วมั้งเพื่อนไม่ไหวแล้วมั้งโปป้าสามบ้างมันโหดนะมันโหดนะ เอานะเอานะเอานะ เอานะสีแดงไหวอะเพื่อน ยึดฐานแม่มันดีกว่าคุณผู้ชม เก็บกล่องไม่ได้หรอกครับผมอ่ะ ไม่มีดวง เดี๋ยวจะไปยึดฐานแม่มันมา ไปยึดฐานแม่มันมาแทน อะไรอ่ะ ทำไมคนนี้มันคุมไม่ได้วะ เอาเอาแล้วนี่ไปนี่ทำไมอ่ะ โอ้โห ไม่ทันดู เผลอแป๊บเดียวพินาศย่อยยับ ที่เหลือเข้ามาบินวนทำไมเนี่ย ก็ทำเพื่ออะไรฮะ เดี๋ยวผมขอหา เอ็ม ซี วี ก่อนนะ เรื่องอื่นค่อยว่ากัน ไม่ทันแล้วกู มานี่ก่อน มารับก่อน ถอยไปพวก damage ภาคพื้น ให้โป๊ป้าเขาได้ทำงาน ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน อย่านะ อย่าถึง Metal Lab นะ อย่าถึง Metal Lab นะ กูมีอยู่อันเดียว ใจเย็นนะพวก พวกใจเย็นนะพวก สามบ้างมาอยู่ตรงนี้ อ่า พวกบ้างเดียวไปอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวเราจะเอา Engineer ขึ้นพวกบ้างเดียวไปคุณผู้ชม สามบ้างเสียดายของอะเดี๋ยวไปแตกฟรี ไม่เอา ระหว่างนี้เราออกคนช็อตมา เอ้ย รถช็อตมา โอ้โห โดนเต็มๆกู ควันขโมงเลย มา เอ็ม ซี วี มันต้องเป็นของกู ไปสี่ห้าตัวเลยครับ กันเหนียวไว้ก่อน เดี๋ยวพลาด ลงหลายๆตัวมันจะได้ยิงไม่ทันนะ มา อโพคาลิปอะรถช็อตไม่กลัวหรอกเพื่อน เข้าถึงตัวได้เมื่อไหร่ ช็อตกระจุยอะ ช็อตกระจุย ช็อตกระจุยเพื่อน มาดิ มาดิ chopper มารับ damage อ้าวกูมีตัวรับ damage กูมีตัวรับ damage <laughs> กูมีตัวรับ damage ไว้เพื่อน เอาไง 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 เอาไงเพื่อน เอาไง นี่กูลง ยึด <laughs> กลับบ้านแล้ว ขอยึดแล้วนะ ขอ เอ็ม ซี วี ของแกไปแล้วนะ ไอ้เหลืองมึงโดนกูแน่ กูได้ เอ็ม ซี วี แล้ว มึงมีคิวต่อไป มึงรอล้างคอรอไม่ได้เลย ฐานซ่อมก่อนละกู <laughs> เดี๋ยวแม่งโดนซ้ำอ่ะ เดี๋ยวมันจะโดนซ้ำอ่ะ เดี๋ยวประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ต้องฐานซ่อมก่อนเพื่อนอ๋อฮะ แจ๋วครับ หยุด เอ็ม ซี วี ออกมาก่อนเลยกันเหนียวไว้ห้าหกคันเลยครับ มา เตรียมความพร้อมในการต่อสู้เอาไว้ครับ คุณผู้ชม ต้องเตรียมไว้
Select target.
เปิดดู ไปตกใส่หัวมันก็ได้ ว้าว โดนกูแน่ ต้องห่วง บุกข้างในอยู่เหรอ เดี๋ยวเจอกูแน่
Unit ready.
รอกูแป๊บเดียว ขอป้องกันก่อน
Building.
กี้ ฟาร์มต่อไม่ได้คุณผู้ชมไม่มี เอ็ม ซี วี ชะงักไปนานฮะ ตอนนี้ขอฟาร์มแป๊บ แต่ไม่ต้องห่วง งานนี้พี่เหลืองกับผมได้ชำระแค้นกันแน่ ขอรับประกันโอ้ใช้ spy ใช้ spy จะใช้ spy เหรอ ฟังเสียงสวรรค์ไปก่อนนะระหว่างรอ
Construction complete.
ระหว่างที่รอเองฟังเสียงสวรรค์ไปก่อนนะเพื่อน ฮะ เสียงสวรรค์ไง ฟังซะ มันออกช้าอยู่อะตอนเนี้ยโอ้ยมันจะใช้ spy คุณผู้ชมผมจะไปยิงทิ้ง นั่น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  ไม่ให้ไป <laughs> กูไม่ให้ไป
Unit ready.
กูไม่ให้ไปหรอกเพื่อนสปง spy อะไรไร้สาระ มันไปบุกบ้านนู้นน่ะ บอกว่าไม่ให้ไปไงมึงต้องเจอกับกูไอ้เหลืองมึงหาเรื่องกูไว้มึงถอยกลับมาเออถอยกลับมา บอกไม่ให้ไปมึงยึดบ้านนี้อยู่หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเปิดดูดิ ขอดูดิขอดูดิไม่มีเหรอไม่มีกูไม่ยิงฮะเป้าหมายของผมคือไอ้เหลืองเท่านั้น โทษของแกคือประหารชีวิต ที่กล้ามายิงบ้านของผมอะมานั่งตรงนี้ลูก อ้าวกูมีโป๊ะปะนะกูมีโป๊ะปะนะคนบินจะทำอะไรได้เอาเครื่องบินไปไหนไปไหน ล่วงเป็นยุงเนี่ยมึงอ่ะล่วงเป็นยุงเนี่ยเอาเอา คนบินหมดแล้วเพื่อนไหวเปล่า ไหวเปล่าเอาดีไปลูก ส่งเสียงสวรรค์ไปให้มันฟังครับ ให้มันร้องดังๆออกมา ผิดของแกคือการมายิงบ้านเราเว้ยและโทษของแกคือประหารชีวิตสถานเดียว เอาไว้ไม่ได้ครับ มันกล้ามาเหยียบเราได้ยังไงฮะคุณผู้ชม ปล่อยมันไว้ไม่ได้ ลุยมันเข้าไป มามาเท่าไหร่กันเชียววะห้าวเหรอนักบินเหรอ เป็นนักบินเหรอนี่มา ไปไหนนักบินมึงอะไปไหนไปไหน <laughs> รอดไปสองลำ
Unit lost.
มา กูเข้าแล้ว กูไม่สนแล้วมา รู้ฤทธิ์คนช็อต เอ้ยรถช็อตน้อยไปแล้วเพื่อน รู้ฤทธิ์รถช็อตน้อยไปแล้ว รู้ฤทธิ์รถช็อตน้อยไปแล้ว รู้จักเทสลาแทงหรือเปล่าไอ้น้อง <laughs> แม่งยอมง่ายจริง ไม่อยู่ให้นานกว่านี้เลยกูยังไม่หายแค้นเลย แม่งยิงบ้านกู เลวนี่ มา ปิดบัญชีกันสักที ปิดบัญชี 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 จบได้แล้วเพื่อน ยอมไปซะ ยอมไป
You are victorious.